นมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญพรญาติธรรม พอดี ช่วงนั้นที่ จำพรรษาใหม่ๆหรือไปบวชมาใหม่ๆพอดีพระอาจารย์ได้บวชช่วง ให้ในหลวงรอรอรอเก้าพอดีเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา ก็เป็นจังหวะหนึ่งที่ท่านเมตตาได้มาบวช คิดว่าจะมาบวชแก้บนสักห้าวันเจ็ดวัน ก่อนที่จะประกาศเป็นลูกศิษย์หลวงปู่แสง แล้วก็มาบวชที่วัดสำราญ โดยเจ้าเจ้าคุณพระวิชัยมุนีท่านเป็นอุปัชฌาย์ให้ มาคืนแรกก็มาจำพรรษาที่นี่เลย ว่าจะอยู่ห้าวันเจ็ดวัน จนถึงห้าพรรษาอยู่ที่วัดภูผาผึ้ง มันมีอะไรที่ สลับซับซ้อน ในช่วงนั้นจิตใจมันก็เริ่มดีขึ้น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  ภาวนาดีขึ้น เพราะวัดภูผาผึ้งเนี่ยมันเน้นที่คือการภาวนา อยู่แบบโดดเดี่ยวลำพัง อยู่บนเขา วันนี้จะมาย้อนอดีตพาญาติธรรมทั้งหลาย ไปชม ว่าการใช้ชีวิตเป็นพระป่ากรรมฐาน กว่าจะได้วันหนึ่งพรรษาหนึ่งเดือนหนึ่งมันยาก ยากแสนยาก แต่เราก็ต้องตั้งสติ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่สติแล้วก็ ปัญญาของเราเอง พอเราได้สัมผัสสิ่งเหล่านี้แล้วมันรู้สึกว่าซาบซึ้ง ในสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านเคยอยู่มา ก่อนที่จะได้ลงไปที่ ที่วัดภูดานหลังก็เพราะสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ที่เรามาอยู่ก่อน เราได้รับพระทานตอนบวชเราได้รับพระราชทานผ้าไตรจีวรจากสมเด็จพระสังฆราช พระญาณสังวร ท่านพระราชทานมาให้เป็นประธานบวชในกลุ่มคณะ ของมหาของวิทยาลัย วิทยเทคนิคอำนาจเจริญเราเป็นประธานที่เขาเลือกขึ้นมาให้ไปรับพระราชทานผ้าไตรจาก ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ถือว่าเป็นอานิสงส์มากมาย แล้วก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่แสงโดยตรง ไปกราบขอหลวงปู่ไปบวชเป็นลูกศิษย์หลวงปู่แสงโดยตรง ก็เลยได้สำเร็จ ตามที่เราเห็น เดี๋ยวจะพาพวกเรา ลงไปดูดูข้างล่างแล้วก็เดินขึ้นไปบนกุฏิข้างบน
ค่ะ ณ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดู จุดต้นกำเนิดของหลวงปู่เพชรค่ะ ก่อนที่จะไปวัดภูดารังค่ะ เราไปชมบริเวณรอบๆวัดเลยนะคะ เชิญค่ะ นิมนต์ค่ะหลวงปู่
เนี่ยคือบารมีหลวงปู่ มันเป็นบารมีของพญานาค ก็เลยผูกพันกันมาพระอาจารย์ก็เลยสร้าง พญานาคเก้าเศียรนี้ขึ้นมา เพื่อบอกไว้ว่านี่คือ ผู้เป็น บารมีที่อยู่กับหลวงปู่แสงมา ต่อไปเราก็จะหล่อหลวงปู่แสงอยู่ข้างบน พอหล่อหลวงปู่แสงเสร็จก็จะทำพิธี หางพญานาคตัวนี้จะยาวขึ้นไปถึงหกสิบเมตรเพื่อจะไปเกี่ยว ฐานหลวงปู่แสงองค์ยืน มันก็จะสมบูรณ์ตามที่หลวงปู่ท่านได้ดำริไว้ และพระอาจารย์ก็ได้กราบเรียนหลวงปู่ไว้ อย่างนี้ และนี่แหละคือที่มาที่ไป ญาติธรรมทุกท่านคงเข้าใจนี่คือความหมายที่สมบูรณ์ที่สุดดีที่สุด ตามนี้เอวัง ด้วยประการฉนี้